พี่น้อง เวลาเบิดเวลาเนาะ ขอขอบใจทุกท่านที่ติดตามน้องแหม่ม แล้วก็สั่งซื้อสินค้านะเจ้า มีใครว่าอย่างไรหรือ โอ้ หม่อมแม่มา ท่านผู้ชม มื้อนี้แม่ของข้าน้อยเบิ่งข้าน้อยแล้ว <laughs> พี่ก้อย ยายดู วงเดือนเห็นไหมน่ะ ยายเครือดู โอ้ my god โอ้ ถ้าแม่มาต้องร้องเพลงนี้ให้แม่ อ้าว ท่านผู้ชมขอหัวใจหน่อยแล้ว ยายเครือมาดูแล้ว พี่อมร แม่หนูลุกขึ้นมาดู YouTube ได้แล้ว มาดู Facebook ได้แล้ว เดี๋ยว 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 ร้องเพลงนี้ให้แม่ ไม่ได้ ไม่ได้ จะไป ไปไม่ได้ ต้องเอาเพลงนี้ให้คุณยาย แม่แหม่มชอบเพลงปริญญาใจ ต้องมอบเพลงนี้ให้ยาย แม่แหม่มชอบปริญญาใจ คุณแม่เครือฟ้า ชอบปริญญาใจเนาะ เกือบเมือเนาะ กำลังจะไป โอ้ย คุณหม่อมแม่มา นุชเอ้ย ข้อยก็ไปบ่ได้แล้ว <laughs> เปิ้นใช้ในนามของวงเดือนเนาะ โอ้ แม่เรา เราต้องเอาให้ได้ พร้อมหรือยัง เอาเวอร์ชันนี้แหละ มาฟังพร้อมกันกับวงเดือนกับยายเครือเด้อ วงเดือนขึ้นหน้าตกเด้อ น้องปุ้ย สาวชัยภูมิบ่ คือบ่มักเวอร์ชันนี้ล่ะ บ่มักเวอร์ชันนี้ เอาใหม่ เวอร์ชันดนตรีมันไม่เพราะ เอาตัวนี้ นี่ มันต้องตัวนี้ ไปฟังพร้อมกับแม่เครือเด้อทุกคนเนาะ โดยสบายดีเอื้อยงามของน้อง สบายดีเจ้า จ่มหาอยู่ วันนี้ขอมอบให้แม่เครือฟ้านะจ๊ะ ร้องเพลงให้แม่ฟัง เปิ้นมาอเมริกา เปิ้นได้เพลงเดียวนี่ล่ะ <laughs> แล้วก็พี่น้องทางชิคาโกเด้อ อันนี้มอบให้วงเดือน น้าตกทุกคนที่อยู่ทางอุดรเนาะ ได้มากับอ้าย เหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษามีน้อย ขาดโอกาสเรียน เพราะจนเป็นคนเลื่อนลอย โชคดีมีอ้ายเฝ้าคอย หยัดยืนให้โอกาสใจ ยิ่งคบยิ่งใกล้ มั่นใจอ้ายเป็นคนดี ยามเจ็บยามช้ำชีวี น้องมีอ้ายคอยดึงไว้ เป็นพี่ยามท้อ เป็นพ่อยามน้องหวั่นไหว ยามป่วยเฝ้าดูแลใจ อ้ายคือผู้ให้เรื่อยมา บูชา อ้ายเป็นพ่อในใจ พ่อคะ เชื่อไหม เชื่อใจอ้ายทุกเวลา ได้โอกาสเรียน ได้รับจากอ้ายแทนค่า ขอบคุณสวรรค์เมตตา ประทานอ้ายมายาใจ ได้ฮักกับอ้าย เหมือนใจได้ปริญญา น้องอยู่ยืนสู้ชีวา เพราะว่าอ้ายปูทางไว้ จับมือประคอง ขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป อ้ายคือปริญญาใจ น้องจึงยิ้มได้วันนี้ ใครจะได้เป็นเจ้าของชุดนี้เอ่ย โฆษณาหน่อย สนับสนุนโดยไข่มุกผีเสื้อ พี่อมร หรือว่าพี่สตาร์ฟ้าลิขิต หรือจะเป็นพี่น้องทางแคนา ไม่รู้แหละ มันต้องไปที่รัฐใดรัฐหนึ่งนี่แหละ อ้าว ชิ้นนี้เนี่ย ขายได้ส่งให้แม่เดี๋ยวนี้เลย ได้ฮักกับอ้าย เหมือนใจได้ปริญญา น้องอยู่ยืนสู้ชีวา เพราะว่าอ้ายปูทางไว้ จับมือประคอง ขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป อ้ายคือปริญญาใจ น้องจึงยิ้มได้วันนี้ ผ่านไปแล้ว อ่ะ ก็ดีใจเนาะ แม่เดี๋ยวหนูโทรหาเด้อ ยายเดี๋ยวโทรหาเด้อ พุ้นน่ะ โอ้ย มื้อนี้ยายทันสมัย ลูกชายเพิ่นมาป้อนข้าว ป้อนเช้าป้อนแลงเนาะ น้องทูนะจ๊ะ ไม่เจอกันก็ร้องสดๆ เลยจ้า ร้องไปแล้ว คิดถึงหม่อมแม่ <laughs> อ่ะ เคลียร์นะ เวลาก็สมควรเวลาแล้วเนาะ น้าแหม่มต้องขอลาคุณผู้ชม เจอกันโอกาสหน้านะเจ้า แล้วก็เดี๋ยวเจอกันบนปีใหม่เนาะ ทุกคนขอนอนหลับฝันดี แล้วก็ขอบใจที่ทุกท่านที่กดไลค์ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อันไหนแซ่บซื้อมากิน อันไหนสวยซื้อมาใส่ แล้วก็ไปเจอแหม่มที่ฮิลตัน มาเบิ่งว่าหน้างามบ่ มาเบิ่งว่าเขาทาแป้งหยัง นั่น แม่เครือกดไลค์เลย น้าตุ๊ก บ๊ายบายเด้อ น้องมีมี่ น้องนาที ยายเครือทุกคน Love you all บาย พู้นน่ะ บ่อยากให้ไปนั่นน่ะ ตุ๊กเครือน่ะ เฮ้ย ต้องไปเด้อแม่ สิไปจัดกระเป๋าต่อ ต้องไปละ ต้องไปละ สบายดีน้อง กู๊ดซองเด้อ โอ้ย <laughs> ไปแล้ว ไปจริงๆ Thank you นีนา Thank you ลานี Thank you น้องต้อยนะ Good night บาย สวัสดีค่ะ สบายดีปีใหม่เด้อเจ้า แชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สบายดีปีใหม่ค่ะผู้ชม ปีใหม่นี้น้าแหม่มก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทางบ้านทั่วโลกเลยนะเจ้า ที่ติดตาม Mam TV แล้วก็สั่งซื้อสินค้า แล้วก็ติดตามรายการตะลอนทัวร์ของน้าแหม่ม แล้วก็รายการดูดีมีสไตล์กับแหม่มภาวดี ตอน 5 โมงแลง อังคาร พุธ พฤหัสนะเจ้า ก็ขอท่านผู้ชมจงมีความสุข คิดสิ่งใดขอสมความปรารถนา Happy New Year 2017 ขอขอบใจ
วันนี้ วันนี้ปีใหม่ เฮามาอวยชัยให้สุขสำราญ ช่วยสร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์ ช่วยสร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์ มาฟ้อนรำกันฉลองวันปีใหม่ ความทุกข์ที่เคยประสบ จงอย่าได้พบพานอีกต่อไป หมดสิ้นไปเสีย สิ้นไปเศร้าหมองใจ หมดสิ้นไปเสีย สิ้นไปเศร้าหมองใจ ความศรีวิไลจงได้มาแทนที่ เฮฮาหัวยิ้มเพื่อนเอ๋ย อย่าโศกไปเลย ครั้งเดียวหนึ่งปี วันนี้โชคงามยามดี วันนี้โชคงามยามดี เฮามาสวัสดี สวัสดีปีใหม่ หากใผเจ็บช้ำขมขื่น ก็จงคลายคืนซื่นสุขต่อไป หากใผสุขแล้วก็อย่าแคล้วคลาดไป หากใผสุขแล้วก็อย่าแคล้วคลาดไป เฮาขออวยชัยให้ทุกท่านโชคดี ເຮຮາຫົວຍິ້ມເພື່ອນເອີຍ ຢ່າໂສກໄປເລີຍ ຄັ້ງດຽວໜຶ່ງປີ ວັນນີ້ໂຊກງາມຍາມດີ ວັນນີ້ໂຊກງາມຍາມດີ ເຮົາມາສະຫວັດດີ ສະຫວັດດີປີໃໝ່. ຫາກໃຜເຈັບຊ້ຳຂົມຂື່ນ ກໍຈົ່ງຄາຍຄືນຊື່ນສຸກຕໍ່ໄປ ຫາກໃຜສຸກແລ້ວກໍຢ່າແຄ້ວຄາດໄປ ຫາກໃຜສຸກແລ້ວກໍຢ່າແຄ້ວຄາດໄປ ເຮົາຂໍອວຍໄຊໃຫ້ທຸກທ່ານໂຊກດີ ເຮົາຂໍອວຍໄຊໃຫ້ທຸກທ່ານໂຊກດີ. ວັນນີ້ ວັນນີ້ປີໃໝ່ ເຮົາມາອວຍໄຊໃຫ້ສຸກສຳລານ ຊ່ວຍສ້າງແດນນີ້ໃຫ້ເປັນແດນສະຫວັນ ຊ່ວຍສ້າງແດນນີ້ໃຫ້ເປັນແດນສະຫວັນ ມາຟ້ອນລຳກັນສະຫຼອງວັນປີໃໝ່. ຄວາມທຸກທີ່ເຄີຍປະສົບ ຈົ່ງຢ່າໄດ້ພົບຜ່ານອີກຕໍ່ໄປ ໝົດສິ້ນໄປເສຍ ສິ້ນໄປເສົ້າໝອງໃຈ ໝົດສິ້ນໄປເສຍ ສິ້ນໄປເສົ້າໝອງໃຈ ຄວາມສີວິໄລຈົ່ງໄດ້ມາແທນທີ່. ເຮຮາຫົວຍິ້ມເພື່ອນເອີຍ ຢ່າໂສກໄປເລີຍ ຄັ້ງດຽວໜຶ່ງປີ ວັນນີ້ໂຊກງາມຍາມດີ ວັນນີ້ໂຊກງາມຍາມດີ ເຮົາມາສະຫວັດດີ ສະຫວັດດີປີໃໝ່. ຫາກໃຜເຈັບຊ້ຳຂົມຂື່ນ ກໍຈົ່ງຄາຍຄືນຊື່ນສຸກຕໍ່ໄປ ຫາກໃຜສຸກແລ້ວກໍຢ່າແຄ້ວຄາດໄປ ຫາກໃຜສຸກແລ້ວກໍຢ່າແຄ້ວຄາດໄປ ເຮົາຂໍອວຍໄຊໃຫ້ທຸກທ່ານໂຊກດີ. ເຮຮາຫົວຍິ້ມເພື່ອນເອີຍ ຢ່າໂສກໄປເລີຍ ຄັ້ງດຽວໜຶ່ງປີ ວັນນີ້ໂຊກງາມຍາມດີ ວັນນີ້ໂຊກງາມຍາມດີ ເຮົາມາສະຫວັດດີ ສະຫວັດດີປີໃໝ່. ຫາກໃຜເຈັບຊ້ຳຂົມຂື່ນ ກໍຈົ່ງຄາຍຄືນຊື່ນສຸກຕໍ່ໄປ ຫາກໃຜສຸກແລ້ວກໍຢ່າແຄ້ວຄາດໄປ ຫາກໃຜສຸກແລ້ວກໍຢ່າແຄ້ວຄາດໄປ ເຮົາຂໍອວຍໄຊໃຫ້ທຸກທ່ານໂຊກດີ ເຮົາຂໍອວຍໄຊໃຫ້ທຸກທ່ານໂຊກດີ.
ວັນນີ້ ວັນນີ້ປີໃໝ່ ເຮົາມາອວຍໄຊໃຫ້ສຸກສຳລານ ຊ່ວຍສ້າງແດນນີ້ໃຫ້ເປັນແດນສະຫວັນ ຊ່ວຍສ້າງແດນນີ້ໃຫ້ເປັນແດນສະຫວັນ ມາຟ້ອນລຳກັນສະຫຼອງວັນປີໃໝ່. ຄວາມທຸກທີ່ເຄີຍປະສົບ ຈົ່ງຢ່າໄດ້ພົບຜ່ານອີກຕໍ່ໄປ ໝົດສິ້ນໄປເສຍ ສິ້ນໄປເສົ້າໝອງໃຈ ໝົດສິ້ນໄປເສຍ ສິ້ນໄປເສົ້າໝອງໃຈ ຄວາມສີວິໄລຈົ່ງໄດ້ມາແທນທີ່. ເຮຮາຫົວຍິ້ມເພື່ອນເອີຍ ຢ່າໂສກໄປເລີຍ ຄັ້ງດຽວໜຶ່ງປີ ວັນນີ້ໂຊກງາມຍາມດີ ວັນນີ້ໂຊກງາມຍາມດີ ເຮົາມາສະຫວັດດີ ສະຫວັດດີປີໃໝ່. ຫາກໃຜເຈັບຊ້ຳຂົມຂື່ນ ກໍຈົ່ງຄາຍຄືນຊື່ນສຸກຕໍ່ໄປ ຫາກໃຜສຸກແລ້ວກໍຢ່າແຄ້ວຄາດໄປ ຫາກໃຜສຸກແລ້ວກໍຢ່າແຄ້ວຄາດໄປ ເຮົາຂໍອວຍໄຊໃຫ້ທຸກທ່ານໂຊກດີ. ເຮຮາຫົວຍິ້ມເພື່ອນເອີຍ ຢ່າໂສກໄປເລີຍ ຄັ້ງດຽວໜຶ່ງປີ ວັນນີ້ໂຊກງາມຍາມດີ ວັນນີ້ໂຊກງາມຍາມດີ ເຮົາມາສະຫວັດດີ ສະຫວັດດີປີໃໝ່. ຫາກໃຜເຈັບຊ້ຳຂົມຂື່ນ ກໍຈົ່ງຄາຍຄືນຊື່ນສຸກຕໍ່ໄປ ຫາກໃຜສຸກແລ້ວກໍຢ່າແຄ້ວຄາດໄປ ຫາກໃຜສຸກແລ້ວກໍຢ່າແຄ້ວຄາດໄປ ເຮົາຂໍອວຍໄຊໃຫ້ທຸກທ່ານໂຊກດີ ເຮົາຂໍອວຍໄຊໃຫ້ທຸກທ່ານໂຊກດີ.